สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองกฎของบอยล์และกฎของชาร์ลโดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกศินี แซสันเทีย เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Areeya Kongkoen เลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรทิพย์ ขำลีเลขที่ 29 ค่ะ
การทดลองแรกมีชื่อการทดลองว่าการเพิ่มและการลดปริมาตรของลูกโป่ง มีวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจกฎของบอยล์ การสาธิตและการทดลองกฎของบอยล์นะคะ
กฎของบอยล์จะใช้สูตรดังนี้เลย
หนึ่งนะคะ เราก็จะเป่าลูกโป่ง เราจะเป่าลูกโป่งที่มีขนาดที่สามารถใส่ลงไปในหลอดฉีดยาได้นะคะ ต่อไปนะคะนำลูกโป่งใส่เข้าไปในหลอดฉีดยา
แล้วอุดปลายหลอดฉีดยา
จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราดันก้านหลอดฉีดยาลงเรื่อยๆ ลูกโป่งจะมีขนาดเล็กลง แต่ถ้าเราดึงก้านหลอดฉีดยาขึ้น จะเห็นได้ว่าลูกโป่งนั้นจะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรุปผลการทดลองกฎของบอยล์จะสรุปได้ดังนี้นะคะ
จากการทดลองนะคะ พบว่าเมื่อความดันเพิ่มขึ้น ปริมาตรของแก๊สจะลดลง และเมื่อปริมาตรของแก๊สลดลงนะคะ ความดันจะเพิ่มขึ้น
ตามกฎของบอยล์ที่กล่าวไว้ว่า เมื่ออุณหภูมิของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะเป็นสัดส่วนผกผันกับความดันที่กระทำต่อแก๊สค่ะ
นะคะ เป็นการทดลองกฎของชาร์ลมีชื่อการทดลองว่าการหดตัวของขวดน้ำมีวัตถุประสงค์นะคะ ดังนี้เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจในการทดลองกฎของชาร์ลค่ะ
กฎของชาร์ลใช้สูตรดังนี้เลย
ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำร้อนลงไปในขวดให้เต็ม หลังจากนั้นเปิดฝาแล้วเทน้ำทิ้ง ต่อมาปิดฝาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของขวด
ขวดจะเริ่มหดตัวเนื่องจากกฎของชาร์ลที่กล่าวไว้ว่า เมื่อความดันคงที่อุณหภูมิจะแปรผันตรงกับปริมาตร
สุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปผลการทดลองกฎของชาร์ล
จากการทดลองนะคะ พบว่าน้ำที่มีอุณหภูมิสูงที่เราบรรจุลงในขวดน้ำ มีผลทำให้แรงดันอากาศขยายตัว แต่เมื่อเรานำขวดน้ำที่บรรจุนะคะเทน้ำออก แรงดันอากาศเมื่อเจออุณหภูมิต่ำจะทำให้เกิดการหดตัวทำให้ดึงส่วนของขวดน้ำให้บุบ เข้าข้างในค่ะ ตามทฤษฎีที่กล่าวไว้ว่า เมื่อความดันคงที่อุณหภูมิจะแปรผันตรงกับปริมาตรค่ะ